สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะเศรษฐีเงินล้านนะคะ วันนี้ก็อยากจะแบ่งปันความโชคดีนะคะว่า เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จนะคะ แล้วก็เราต้องเชื่อมั่นค่ะว่าในตัวของเราเนี่ยมีพลังนะคะ มีพลังวิเศษนะคะ มีพลังวิเศษที่จะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองได้อย่างง่ายดายนะคะ เวลาที่เราพูดเราคิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในทุกๆวันที่เราคิดเราพูดอยู่นั้นนะคะ มันคือการสั่งจิตของตัวเองให้ไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการค่ะ ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเรานะคะ มีความสุขมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะในทุกๆวัน แม้แต่ตัวเราเองและคนรอบข้างมีความสุขไปด้วย เราก็ต้องสั่งจิตตัวเองในด้านดีด้านบวก ตั้งแต่เช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาค่ะ นะคะ ทุกๆครั้งที่เราทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง รักตัวเอง ความรักความเมตตาที่มีต่อตัวเองนี่แหละค่ะ มันจะส่งผลให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นเขาได้อีกนะคะ สิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ ถือว่าเป็นบุญนะคะ การรักชีวิตรักร่างกายของตัวเองก่อน เราก็จะเห็นคุณค่าชีวิตของผู้อื่นเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราทำฐานบุญอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องสร้างฐานบุญที่ตัวของเรา เริ่มต้นจากตัวของเรา สร้างความดี สร้างความดี สร้างฐานบุญ เริ่มที่ตัวเรานะคะ พอเรา ปรารถนาสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะส่งพลังงานบุญนี้ สู่บุคคลรอบข้าง แล้วก็ช่วยเหลือชีวิตอีกหลายชีวิตได้ การสร้างฐานบุญของเราง่ายๆ ก็คือการสวดมนต์ภาวนานะคะ สวดมนต์ภาวนาในสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนในคาถามหาจักรพรรดิคาถาของหลวงปู่หลวงตาที่ท่านสอนนะคะ ท่านแนะนำมา พอเราฝึกไปเรื่อยๆ เราจะมีฐานบุญให้กับตัวเราเอง เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของเราได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เพราะเรามีฐานบุญ ฐานพลังงานที่ดีนะคะ กระแสพลังงานทุกกระแสพลังงานเหล่านี้ล่ะค่ะ จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนชีวิตของเราให้มีความสุข ให้มีความยอดเยี่ยม ให้ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านที่เราปรารถนา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดและพูดแต่สิ่งดีๆ ปรารถนาดีกับตัวเอง และปรารถนาดีกับผู้อื่น เอาจิตของเรามาอยู่กับพลังงานบุญนะคะ ฐานบุญตัวนี้ก็ยิ่งจะมีพลังมากขึ้นนะคะ แม้แต่จิตใต้สำนึกของเราเอง เขาก็จะมีพลังในด้านดีด้านบวก สร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนค่ะ นะคะ คำแนะนำต่างๆที่ให้ไปเนี่ย ตัวผู้ใดที่สามารถฝึกปฏิบัติได้นะคะผู้นั้นจะสัมผัสได้ถึงพลังงาน ต้องเรียนรู้แล้วค่อยๆฝึก ใจของเราให้เกิดพลังงานที่ดีขึ้นนะคะเราต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน เหมือนเวลาเราทำเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่ใจเราล้วนๆนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เราจะไปต่อได้หรือเราจะถอยหลัง นะคะมันอยู่ที่ความคิดของเราคำพูดของเราที่เราจะโปรแกรมจิตให้เราชนะหรือจะให้เราถอยหลังกลับไปนะคะ เริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆเป้าหมายง่ายๆที่เราตั้งใจว่าเรา ต้องการนะคะสิ่งที่เราต้องการ เราต้องการแบบไหนเราต้องการเร็วไหมนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาของเราด้วยนะคะฐานบุญเราหนักแน่นมากแค่ไหนนะคะพลังงานของเราจังหวะเวลาความโชคดีของเรามันก็จะมาตามจังหวะเวลา แต่ให้เราเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เราทำเชื่อและศรัทธาในพลังวิเศษในตัวของเราเองเชื่อในฐานบุญที่เราสร้าง นะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้อาศัยความเชื่อและความศรัทธาที่จะทำให้เรานี้มุ่งมั่นจะทำ เป้าหมายของเราได้สำเร็จทุกเป้าหมายนะคะ ยิ้มรับค่ะยิ้มรับเงินล้านทุก ยิ้มรับเงินล้านทุกจักรวาลที่เข้ามา มีความสุขยิ้มรับเงินล้านโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ พูดในสิ่งที่เราต้องการนะคะ คิดซ้ำๆบ่อยๆในสิ่งที่เราต้องการ นึกแล้วนึกอีกนึกด้วยความสุข นึกด้วยวิธีการอันชาญฉลาดนะคะทุกวิธีการ ที่เราคิดคิดคิดขึ้นมาเนี่ย มันจะพาเราไปสู่เป้าหมายของเราให้สำเร็จได้เร็วขึ้น นะคะยินดีกับทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากนะคะ